วันนี้จะมารีวิวการกดติดตามหรือ Subscribe ใน Channel Review Man นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาปั้ง กดติดตามตรงนี้นี่ ปึ้ง แล้วก็กดรูประฆังตรงนี้ ปึ้ง ให้เป็นสีเข้มแบบนี้นะครับสำหรับในคอมพิวเตอร์ทำตามนี้เลยครับ
รีวิวแมน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว Heisei Ten Legend Riders Gashat Set นี่ อ่ะและตอนนี้ก็อยู่กับการรีวิวกาแชท Legend Rider อันที่ แปด แล้วครับผม เป็นคราวของ Mask Rider Den-O Mask Rider สุดฮิตที่มี The Movie เยอะที่สุดเลยเอ้ย พระเอกมาแล้วนั่นเองนะครับ มาดูรูปร่างกาแชทของเขากันนะฮะเขาเป็นตัว Mask Rider Den-O แล้วก็ชื่อกาแชทของเขาก็คือ Time Express Den-O Time เวลาการเวลา Express คือด่วนอ่าเหมือนส่งด่วนพิเศษอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะนะฮะรถด่วนการเวลาเดนโอน่าจะแปลอย่างนี้เนอะนะฮะประมาณนั้นอ่าธีมสีคือสีขาวและสีแดงนะครับอ่าด้านหลังด้านหลังเป็นสีแดงตรงนี้ก็เป็นชื่อของเขา Time Express Den-O มาฟังเสียงกันดีกว่า เอ๊ะชื่อภาษาญี่ปุ่นอีกแล้ว <laughs> แล้วก็เป็นเสียง
เสียงของเอ่อตอนที่ใช้เคทารอสน่ะไอไอมือถือ Climax Phone ที่ใช้แปลงร่างเป็นร่างไคลแม็กอะ
แสงสีขาวนะครับ แล้วก็มาเล่นกับ GamerDriver กัน ไอเสียงตอนท้ายอ่ะขัดใจมากเลย มันควรจะ Climax Jump หรือเปล่า หรือเขาหรือเขาแกล้งให้มันคีย์ต่ำ Climax Jump
อ๋อรู้ละเขาคงอยากจะให้ตรงกับเมโลดี้บาคุโซไบ มันก็ต้องเป็นจามเพราะดนตรีนี้มาจากบาคุโซไบนั่นเอง
อ่ะ มาต่อดูสล็อตสาม สล็อตเลเวลสามไม่ใช่สล็อตสามสล็อตสองแต่เป็นสล็อตของเลเวลสามเออ อันนี้เหมือนจะเป็นชื่อของเรา Imagine เนาะไฟทีครับ ชัดเลยโมโมอุระคินริวอะไรสักอย่างนะแน่นอนแน่นอนนะฮะ ชื่อของเรา Imagine อ่ะ อันนี้เป็นเสียงเอาพาสทาบเข็มขัดปิ้ววิบแล้วก็ชะแล้วก็เสียงพลังที่ส่งไปยังอาวุธ อะไรก็มีเส้นๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็โจมตีนะฮะ อ่าเพียงแต่ว่ามันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ full charge เท่านั้นเอง เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ให้ฟัง อ่ะ มาฟังกันอีกที full charge เห็นไหมพอดีจังหวะ ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับการรีวิวกาแชท Legend Rider อันที่ แปด นะฮะสำหรับ Mask Rider Den-O หรือว่า Time Express Den-O นะครับสำหรับ เจ็ด อันที่ผ่านมาตั้งแต่คูกะจนถึงเคอร์บุโตะนะครับไปย้อนดูกดตัวไอบริเวณนี้ไปดูกันได้เลยครับ และก็ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปสังเกตกิมมิคต่างๆของ Mask Rider Den-O เสียงการแปลงร่างเลยอะไรก็แล้วแต่ที่เขาซ่อนอยู่ในตัวกาแชทลูกเล่นอันนี้ไปชมกันเลยครับ
แปลงร่าง
นั่นคือทั้งหมดของลูกเล่นกาแชท Legend Rider Mask Rider Den-O ถ้าชอบหรือว่าถูกใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ พร้อมทั้งใครยังไม่ได้ Subscribe กด Subscribe ให้พี่รีวิวแมนด้วยนะครับ และกดตรงไอบริเวณนี้อีกสักทีหนึ่งนะ ไปดูรีวิวแมน หนึ่งจุดห้า กับสติ๊กเกอร์ไลน์รีวิวแมนครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนเหลืออีก สอง อันสุดท้ายคิบะกับดีเคนะฮะอย่าลืมติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
時空特急電王。